ให้มีความซื่อสัตย์แล้วก็รู้จักหน้าที่ตัวเองสักสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่วุ่นวายเงี้ย และไอ้สสพวกเนี้ยก็ไปดูพื้นที่ตัวเองสามอำเภอของผมสามอำเภอสามอำเภอเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สองอำเภอนี่แปดอำเภอ ดูพื้นที่นั้นคุณไม่ต้องมาวุ่นวายเดี๋ยวรัฐมนตรีเขากระจายงบประมาณไปให้เองอะไรเองคุณไม่ต้องห่วงถ้าไม่ไม่กระจายงบประมาณไปคุณก็มาร้องจากกรมกระทรวงทรวงบงกรมอะไรกันต่อไปได้
อืม ค่ะ ค่ะไอ้พี่แล้วมันมีข่าวเรื่องงบประมาณในพื้นที่อะไรเนี่ยนะคะที่มันก็มีข่าวออกมาบอกว่า
นี่
เอ่อ
โยกงบ
เอ่อยกงบอะไรต่างๆนั่นนะเรื่องนี้เป็นยังไงคะพี่
ก็ คือสมมติว่า งบสสเนี่ยเมื่อสมัยรัฐธรรมนูญนะมันมีอยู่ว่าเออปีนี้จังหวัดสมุทรปราการได้ร้อยหนึ่ง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่งั้นสสมีงบมาแต่ต้องผ่านไปจังหวัดจังหวัดก็กระจายไปอบต
ค่ะ
แต่ไปพัฒนาพื้นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มาแต่ช้าหน่อยเพราะเราเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
เขาก็ต้องให้ฝ่ายรัฐบาลก่อน
อืม
คล้ายๆว่า อีว่าเราเป็นพวกกันอีว่าไปก่อนแล้วกันไปดูแลชาวบ้านให้ทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาผลงานเห็นเพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่คราวหน้าผลงานสุภรัตน์ดีอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
ตอนนี้มาทางกรุงยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แล้วลงแข่งกัน
ค่ะ
อาจจะมีผล ในการเลือกตั้ง
ค่ะ
นี่แหละ
อืมในข่าวก็ลงอย่างนี้นะคะบอกว่า เอ่อ ถูกฝ่ายตรงข้ามที่แพ้เลือกตั้งครั้งก่อนออกมาเป่าหูชาวบ้านว่างบประมาณที่ถูกส่งจากส่วนกลางลงมายังท้องถิ่นอบตในพื้นที่เพื่อนำมาพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยไม่ใช่ฝีมือของผู้แทนชาวบ้าน
สสฝ่ายค้าน อืม อืม อืม
นะคะแต่เป็นแต่เพราะความเป็นเด็กเส้นของพวกสตที่ต่อสายถึงหัวหน้าพรรคนายกอภิสิทธิ์นะคะกระทั่งสามารถจะผันงบมาปรับปรุงถนน
นี่ข่าวนี้มีด้วยเหรอ นึกว่าเอสมีคนเดียวนะ
ค่ะ เออเนี่ยเขาก็ลงเนี่ย
นั่นได้เล่าให้ฟังเลยครับเรื่องนี้นะไอเอสเจอเลย
ค่ะเป็นยังไงคะ
เราก็ไปงาน ทีแรก ไอ้ถนนสายเนี่ยของไอเอสเนี่ยพูดได้เลยหมู่หกหมู่เจ็ด
ค่ะ
ตำบลบางพลีน้อยเอ่อเกาะแก้วถนนสายเกาะแก้วระยะทางประมาณ สามสี่ กิโล
ค่ะ
ไอ้เป็นฝุ่นมาตั้งแต่ไอ้กลับจากออกจากบ้านนอกมาจากบางพลีเนี่ยสี่ห้าสิบปีอ่ะ
ค่ะ
จนมาเป็นสพระเอกหนังจนไม่ได้เป็นพระเอกหนังแล้วมาเป็นสสแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็นเป็นหนุนฝุ่นอยู่อย่างนั้น ชาวบ้านก็บอกเออสสตอนนี้มาเนี่ยได้ได้ถนนแน่แล้วงบประมาณมันก็มาจริงๆมาจริงๆเสร็จกำนันก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมขึ้นป้ายเลยนะ ถนนสายนี้ได้งบประมาณจากนายนาทีกรุงศรีวิไลอย่างนี้อย่างนี้ผมบอกไม่ต้อง ผมชอบไม่ชอบเราเอาหน้าผมทำให้ก็แล้วกัน
อืมโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นป้ายประกาศชื่อ
ยู อายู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 ต่อมา
ค่ะ
บอกมีข่าวมาจากอบตคนในอบตบอกมาเลยบางพีน้อยว่า งบที่มาถนนสายนี้ไม่ใช่ของกรุงศรีวิไลไม่ใช่ของสส งบของ อีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ
ที่แพ้การเลือกตั้งดึงมา ไอ้คนบางคนก็บอกเอ้าไอ้คนนั้นจะไปดึงมันได้ยังไงเพราะมันไม่ได้เป็นสส มา ท่านนายกให้มาด้วย พิศวาส
อืม
อารมณ์พิศวาสคุณคนนี้เอางบประมาณมานี่ ผมบอกใครเชื่ออะไรนะบ้าแล้ว
อืมแต่ว่าอาจจะมีการแอบอ้างด้วย
แล้ว เออแล้วผมก็ไปถามนะ
อ่า ค่ะ
พี่ก็ไปถามไอ้สสพรรคฝ่ายนายกอ่ะ ผมบอกเอ๊ะเป็นเป็นอย่างนี้ได้เหรอ ผมบอกไม่พี่ เป็นไปได้ยังไงไม่ได้เป็นสสจะไปเอางบมาได้ไงไปพูดใครเขาไล่ตะเพิดออกมาไม่ พิศวาสผมบอกเนี่ยท่านนายกรู้นะว่าไปแอบอ้างชื่อท่านนะ
อืม
เขาโกรธนะ
เนี่ยสตที่แอบอ้างนี่พรรคไหนคะ
ประชาธิปัตย์
ไปแอบอ้างชื่อว่าอันนี้เป็น งบต่อสายตรงจากนายกมาให้
งบของ ไม่ไอ้กำนันไอ้พวกอบตเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ผู้ช่วยรองอบตบอกว่าเนี่ย อาจารย์เนี่ยได้มาเพราะนายกอภิสิทธิ์ให้มาด้วยความพิศวาส ผมก็งงนะเอาเอาเข้าไป แต่แต่พูดว่าไงรู้ป่ะ บอกว่าเออดีไป จะได้เอามาทำบ้านให้เราเจริญเจริญช่วยไปขอไปอีกได้ป่ะ
อ๋อ
ซึ่งชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นนโยบายตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนต่อกันมาเรื่อยจนมาถึงยุคนี้ก็งบประมาณก็มาลงก็ทำปูนปูนซีเมนต์เรียบร้อย
ค่ะ
เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันมีขนาดนี้
ค่ะ
อยู่แล้วก็
ก็มีหลายๆอย่างที่พยายามที่จะเรียกว่าไม่ให้เราได้
เกิด
เกิดหรือมีผลงานอ่า
อืม แต่ว่าชาวบ้านเขารู้
ค่ะ
ชาวบ้านรู้
อืม
รู้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าคุณยังไงในนี้ยังไง
ค่ะ แต่พี่ก็มองกลับกันว่ายังไงงบมาจากไหนก็ไม่เป็นไรแต่ให้มาลงพื้นที่เหรอ <laughs> น่าจะได้พัฒนาใช่ไหมคะก็ต้องมองอย่างนั้น
เออแล้วพี่พี่อย่างนั้น เขาบอก เนี่ยสสมีข่าวลงมาว่าสสไม่ได้เอามานะ บอกเลยไม่เอามาอิ๋วก็บอกเออแล้วใครเอามาบอกนี่นี่นี่นายกก็พิศวาสคุงนะให้มา อิ๋วก็บอกเลยดิ เออดีเดี๋ยวให้เขาไปเอามาอีกเยอะๆบ้านเราจะได้เจริญเดี๋ยวต้องไปแบบนี้เลยเดี๋ยวไปนั่นพี่ก็บอกเออดีไว้เอามาเดี๋ยวเอามามา
อืม ค่ะ
ช่วยกัน
ค่ะ
บ้านเราจะได้ถนนหนทางดีสักที
อืม
คลองไม่มีสวะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยเราเราเกอย่างนี้
ในพื้นที่สมุทรปราการเนี่ยนะคะก็มีสสหลายคนใช่ไหมคะพี่
เจ็ดคนครับ
นะตรงนี้เราทำงานร่วมกันไหมคะ มีการคุยกันค่ะ
ร่วมร่วมกันครับ งบประมาณเนี่ยสส เขตสามฝั่งพระประแดงพระสมุทรเจดีย์เนี่ยเป็นคนดูแลงบ พี่ก็ถามทุกวันบอกให้งบประมาณกรรมาธิการงบประมาณนี้ของเรานี่เป็นยังไงออกไหม พี่ออกเหมือนกันแต่มันช้าหน่อยอ่ะแล้วไปไหนไม่ออกพร้อมกันทั้งประเทศนะต้องให้ความยุติธรรมดิ
ค่ะ ค่ะ
พี่เคยจะพูดเนี่ยแต่ในสภาบอกว่าท่านนายกอภิสิทธิ์ ที่ว่าหล่อนักหล่อหนาเนี่ย หล่อยังไงคนจะหล่อเนี่ยนะมันต้องหล่อทั้งจิตใจแล้วก็ใบหน้า ต้องเป็นพระเอกทั้งนอกจอในจอไม่ใช่หล่อเฉพาะหน้าแล้วก็ ไหลไปเรื่อยหล่อต้องจากจิตใจ
อืม
เป็นสุภาพบุรุษนักการเมืองอย่างนี้
ค่ะ
อ่า
ปากพูดยังไงใจก็ต้อง
ต้องอย่างนั้นนี่แหละแล้วท่านจะเจริญในด้านการการไอ้การเมือง
ตรงกัน ค่ะ
พูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะคนจะสวยสวยน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะงามงามจัญญาใช่ตาหวานคนจะหล่อใช่ไม่ใช่ว่าอยู่แก่นานเนี่ยมันเรื่องมันมี
อืม
เรื่องมันมีคนโบราณพูดไว้ผิดยาก
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้เหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะคะอยากให้ ไอ เอส ได้พูดถึงเรื่องของปัญหาทางการเมืองนะคะที่เขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้จะ หาทางออกกันยังไงจะออกกันยังไงนะคะในฐานะที่
จบยังไง
ไอ เอส ก็มองอะไรด้วยความมีเหตุมีผลนะคะเรียกว่า เอ่อเข้าใจทุกๆฝ่ายนะคะอยากที่จะพูดอะไรในช่วงนี้บ้าง
ก็คุยกับคณะกรรมการสมานฉันท์ พอคุยเสร็จลงจากห้องประชุมเสร็จท่านครับ เป็นยังไงครับเฮ้ยไม่มีทางอ่ะ ท่านครับเป็นไงครับ ไม่คุยกันไม่รู้เรื่องเว้ย
อืม
อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวให้ตอบว่าไง